สวัสดีค่ะ Cook and Eat with Sai Eeuu นะคะ วันนี้เรามาทำสลัดมันฝรั่งสไตล์เยอรมันกันค่ะ มันฝรั่งนะคะ เราเลือกขนาดที่เท่าๆกันค่ะ เพราะว่าพอนึ่งแล้วเนี่ยมันจะสุกพร้อมๆกันค่ะ เรานึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอมันฝรั่งที่เรานึ่งอยู่นะคะ เรามาเตรียมน้ำสลัดกันค่ะ หัวหอมใหญ่นะคะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆค่ะ เอาน้ำใส่หม้อนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงซุปผักค่ะ จากนั้นก็ใส่มัสตาร์ดนะคะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่ที่เราสับไว้ เราจะต้มประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ให้หอมใหญ่เปื่อยนุ่ม ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนเป็นระยะแล้วก็ยกขึ้นจากเตา เราจะพักเขาให้พออุ่นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำปรุงกันค่ะ น้ำปรุงรสนะคะ เราจะมีน้ำส้มบาลซามิกใส่ หรือใครจะใช้น้ำส้มแอปเปิลก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือนิดนึงก่อน น้ำตาล แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ บดใหม่ๆเนี่ยก็จะหอมดีกว่าที่เราบดไว้แล้วนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เทลงไปในน้ำต้มหอมใหญ่ที่อุ่นแล้ว คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้มันฝรั่งเราครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ยกออกจากเตาแล้วก็มาทำการปอกกันค่ะ เรามีเครื่องมือที่ใช้ปอกนะคะ จะเป็นส้อม ส้อมอย่างที่เห็นนะคะ ทำให้เราปอกมันฝรั่งโดยไม่ร้อนมือนะคะ แล้วก็ปอกง่ายด้วยมันฝรั่งที่เราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็เทกลับไปในถ้วยเดิม น้ำสลัดที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เอามาเทลงในชามของมันฝรั่งนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เราจะทิ้งเขาไว้สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้มันฝรั่งเนี่ยดูดน้ำสลัดที่เราแช่ลงไปนะคะ ครบ สิบ นาทีแล้วเราก็มาคนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำมันครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็ชิมและปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนจากชามผสมมาเป็นชามเสิร์ฟแล้วนะคะ เพราะว่าชามผสมเนี่ยเลอะมาก น้ำมันอีก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นสองช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่ชอบมันก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ โรยพริกไทยป่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้นหอมส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ ซอยละเอียด ซอยเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานใช่ไหมคะ ตอนนี้เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็รอเสิร์ฟค่ะ ตอนนี้ได้เวลาทานแล้วค่ะ เราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ ก่อนตักทานนะคะ ให้คลุกอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่ามันฝรั่งเนี่ยดูดน้ำสลัดเข้าไปหมดแล้วนะคะ ทานให้อร่อยค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu นะคะ กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ